สวัสดีครับ พบกับผมแอสซิดเนเทงนะครับ อันนี้จะมาโชว์แบบโหมด Mercenary ใน Resident Evil 4 กันนะครับ อันนี้ก็อย่าเสียเวลาไปชมกันเลยนี่ มี 5 ตัวด้วยกันครับ ลีออน สกอต เคนเนดี เอดาหวอง แจ็คเคาเซอร์ ฮัง เฮ้ย เดอะฮักเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่เหรอ นี่อัมบิดเวสเกอร์ เฮ้ย อันนี้ผม นี่ ส่วนตัวผมชอบ อันนี้ครับ ไป อันไหนดีครับ นี่ต้องดันโหดครับ อัปปะแบง นี่ loading โอ้นี่แค่นี้ยังมี loading ด้วยนะ <laughs> เฮ้ยไอ้มันนานกันวะเนี่ยเฮ้ย มา อ้าว มาสักที โอ้โห มาถึงก็เจอ เฮ้ย เสียงใคร เสียงใครบีบมอไซค์วะ หักคอ เฮ้ย เหมือนจะเจอบางอย่าง เฮ้ย เหมือนใครจะตามมาวะ นั่นแน่พี่เรื่อย พี่เรื่อยกูมาแล้ว เฮ้ย ออกไป ออกไป เอ้ย เอ้ย มันต้องบึ้มบึ้ม โอ้ย จะ แค่เปิดตัวก็จะตายแล้วครับ <laughs> โอ้ โคตรหงอยถ้วยอะเอ้ย หักคอกัน เฮ้ย พี่เลย เฮ้ย พี่ไอ้อยู่ก็อย่าเพิ่งมา โอ้แม่งโอ้มาแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่ง โอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งมา สมุนไพรเอาก่อน ต้องเอาสมุนไพรไว้ก่อน เดี๋ยวกันความตาย เฮ้ย ไม่ต้องเก็บ time ดีกว่า เอาแค่2 นาทีกว่าพอ เฮ้ย แม่งมาใกล้ๆเอาอุ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งมา โอ้โห เห็นเต็ม เห็นครึ่งตัว เฮ้ย นี่ เรามีอันนี้อยู่ จะไปกลัวไงอะ เฮ้ย มันมาแล้ว เฮ้ย มันไม่สะท้านเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเฉียดหัว โอ้อยากจะเก็บให้กูอีก นี่ รอดตายไปหนึ่งตัว เหลือ2 อันแล้ว เฮ้ย ลองรอให้มันมาตรงนี้ดีกว่า โอ้โห แม่งเดินไกล นี่นับตัวจริงมันอยู่ตรงไหนครับ เนี่ยมันอยู่โน่นครับมันอยู่โน่นครับ เฮ้ยเราปาระเบิดตรงนี้ได้เปล่า กะไม่ขาทางไม่ถูกด้วยดิ ปึ๊บ อุ้ยตาย ตายในสุดก็ตายแล้ว เยี่ยม ตายสักทีอีหนูน้อย เออ เอา ใครจะฟันวะ สเปรย์อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิ Rider Kick อุ้ย กูคิดว่ากูหลบพ้นแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยในบาร์ เอาสิสาดสาด หักคอ เอา ฮิวฮิว ฮิว มาอีกเหรอ อุ้ย จะมาอีกเหรอ เอา Rider Kick เฮ้ย โอ้กูจะโดนอะไรวะเนี่ยโอ้ไฟฟ้าช็อต เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย10 นาทีเอาให้บู เอาใครบึ้มบึ้มเนี่ย เอาจะหักคออยู่แล้วน่ะโอ้ น่านขึ้นรถไฟกลับบ้านนั่นน่ะโอ้ แย่จริง